ขอโน่นขอนี่ใช่ไหม เอาละเราไม่ว่ากัน แต่ประเด็นกำลังชี้ให้เห็นว่า เกาะเต่าเนี่ยเรื่องเนี่ยถ้าพี่ ประมวลเหตุการณ์หมดแล้วพี่ไม่ค่อยอยากออกความเห็นนะพี่ดูแล้วนะ ประการแรกเนี่ยตำรวจท้องที่เนี่ย มันไม่กล้าแตะต้องคนที่ทำจริง
พูดไงมันอยู่บนเกาะนั่นแหละ
มันอยู่บนเกาะนั้นมันรู้ทำไมมันไม่รู้
อืม
เกาะ เต่าเล็กเกาะเล็กๆโทษนะพูดหยาบๆแต่เกาะส้นตีนแค่นี้ทำไมจะไม่รู้ว่าใครทำ
เกาะนิดเดียว
ใช่ไหมชาวบ้านก็รู้กันหมด แต่ว่าตำรวจท้องที่ความที่มีอิทธิพลท้องถิ่นเยอะก็เลยไม่ทำก็เลยช่วย
ผลประโยชน์มันเกี่ยวด้วย
พอช่วยแล้วเนี่ย คดีความมันก็เริ่มแล้วดิมีการ จับโน่นจับนี่โน่นนี่นั่นคือเราอย่าเพิ่งไปพูดข้อหาแพ้
จะหาแพะอ่ะ อ่ะ
เขาเริ่มเดินแล้วแต่เดินโดยพื้นฐานที่จะต้องกันในคนที่ทำจริงเนี่ยให้ออกไปซะ
อ๋อ
นะเมื่อเขาเดินด้วยพื้นฐานตัวนี้เนี่ยการเดินก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เมื่อเดินไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเรื่องเกาะเต่ามันเป็นเรื่องระดับชาติ เรื่องระดับสากลมันก็เลยทำให้สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง หรือ
ต้องลง
ตำรวจพวกพลเอกประยุทธ์นั่งไม่ติดตลอดจนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งเป็นประธานกทร ใช่ไหมถึงตั้งจักรทิพย์ชัยจินดามาเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ใช่ไหมจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยความที่เป็นตำรวจซึ่งจริงๆแล้วจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นตำรวจเจริญเติบโตมาได้เนี่ยด้วยผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนทั้งนั้นไม่ใช่ด้วยฝีมือตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว จักรทิพย์เองเนี่ยต้องการที่จะ เอาใจนายวันนี้เนี่ยไม่ใช่สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงส่วนหนึ่งแต่นายใหญ่สุดเนี่ยมีสองคน คนหนึ่งคือประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะเขารู้เขาเอาใจประวิตรได้ก็เท่าเขาเอาใจประยุทธ์ เพราะฉะนั้นจักรทิพย์ถึงออกไปแล้ว จัดการให้เรียบร้อย พอจัดการแล้วพอลงไปเนี่ยผมเดาเอาว่าเขา ผมประเมินดูแล้วเนี่ยเขาคงรับเรื่องราวจากทางใต้
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นมาว่าเป็นงี้งี้งี้เป็นงี้งี้งี้ เมื่อเป็นงี้งี้แล้วมันต้องเดินอย่างงี้งี้ต่อไป เขาก็เลย พี่ไม่รู้แต่เขาก็เลยไอ้พม่าสองตัวนี้ก็เลยโดน พอไอ้พม่าสองตัวนี้โดนปังปั๊บเนี่ย ความที่เขาค่อนข้างจะมั่นใจเหตุผลก็เพราะว่าตำรวจท้องที่บอกพม่านี้ เขาน่าจะเชื่อตำรวจท้องที่ ใช่ไหมว่าเขาอยู่ฝั่งเขาอยู่กรุงเทพเขาจะไปรู้เรื่องได้ยังไงเขาต้องฟังตำรวจท้องที่
เชื่อตำรวจด้วยกัน
ช่วยตำรวจด้วยกัน เขาก็เลยเอาไอ้พม่าสองนี้ไปเก็บเอาไว้ ก็อย่างที่เคยพูดกันไงว่าเดิมทีว่าจะเอาไอ้ชอน
อืม
แต่ไอ้ชอนเนี่ยมันฉลาด ไอ้ชอนมันเอาเพื่อนมันซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวไปโรงพักด้วยตำรวจก็กลัว ในสุดแล้วมันก็ไม่ได้ทำเมื่อไม่ได้ทำแล้วหลักฐานไม่ถึงมัน มันก็เลยกลับไป ทีนี้ พอพลตำรวจเอกจักรทิพย์เก็บไอ้พม่าสองตัวนี้เอาไว้เนี่ยก็ต้องการจะโชว์ฟอร์ม เขาเปิดตัวพม่าตอนไหนคุณไม่สังเกตนะ ตอนที่พลเอกประวิตร ให้สัมภาษณ์ว่าผมสั่งลงไปแล้วให้จัดการให้โดยด่วน
อืม
หลังจากนั้นอีก2 วันจับได้ละ
อืม
คือพูดง่ายว่าเป็นการแสดงออกแบบเฮาเลียน
บอกให้รู้กัน
เข้าใจไหมเพื่อเอาใจพลเอกประวิตรว่าโอ้นี่ประธานกตรสั่งปั๊บ ถ้าประธานกตรไม่สั่งจับไม่ได้นะ คือให้เกียรติประธานกตร <coughs> ทีนี้พี่ป้อมคือใครก็คือ พี่ใหญ่ของประยุทธ์ ใช่ไหมเมื่อประยุทธ์ถามพี่ป้อมไปพี่ป้อมก็ต้องถามจักรทิพย์